จะมีความสุขทางกาย ท่านจะมีปีกบินได้มีเครื่องบินขี่ เหมือนกับมหาเศรษฐีโฮเวิร์ดฮิล แต่จิตใจของท่านไม่สงบ มันเป็นพรให้แก่ท่านไม่ได้ นรกจะเกิดขึ้นในจิตในใจในโลกนี้ทุกขณะ ถ้าจิตใจไม่สงบคิดดูให้ดีๆเถิด สิ่งที่ประเสริฐที่สุดเป็นพรที่น่าปรารถนาคือความสงบ ทำยังไงทำอย่างไรเราจึงจะสงบ ทุกวันนี้เราวิ่ง ว่อนเราทะเยอทะยานไป เพื่อให้เกิดความสงบ เวลาเราหิวข้าวขึ้นมา มันก็ปั่นป่วน เมื่อเรากินข้าวอิ่มเข้าไปมันก็สงบไป เมื่อเราเกิดความปรารถนาเร่าร้อนอะไรขึ้นมาเราสนองตอบสิ่งเหล่านั้นได้ไปมันก็สงบ สงบไปนั้นถือว่ามีความสุขแต่สงบไปชั่วคราวเท่านั้นเอง แต่เสร็จแล้วมันก็ปรารถนามันก็เร่าร้อนขึ้นมาเอง เมื่อจิตใจเร่าร้อนมืดมนกระวนกระวายไม่มีทางแก้ไข โรคประสาทเกิดขึ้นโรคทางจิตเกิดขึ้นฆ่าตัวตายผูกคอตายกินยาตาย เศรษฐีที่ร่ำรวย เอาน้ำกรดรดหน้ากันสาดหน้ากันเพราะไม่ทำให้ใจของกันและกันมันสงบ เพราะเหตุนั้น พรที่ประเสริฐที่สุดก็คือความสงบแห่งจิตใจ พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า ชีวิตังอัตตภาโวจะสุขทุกขาจะเกวรา เอกจิตตสมายุตตาละหุโสวัตติคโน ชีวิตความเป็นอยู่อัตภาพพร้อมทั้งความสุขความทุกข์ทั้งมวล ล้วนแต่อยู่ในจิตดวงเดียวอันนี้ จุราสีติสสหัสสานิกัปปังติท่านติเยมารู เทวดาเหล่าใดจะมีอายุยืนยาวถึง 84,000 กัปก็ตาม ณเตวะเตปิติถันติ ทะวีหิจิตเตหิสัมมาหิตา เขาก็เป็นอยู่ด้วยจิตดวงเดียวอันนี้ ไม่ใช่มีจิตถึงสองดวง เพราะฉะนั้นจิตดวงเดียวอันนี้นำมาซึ่งความสุขความทุกข์ความเร่าร้อนทั้งหลายทั้งปวง เมื่อเราเข้าใจอย่างนี้จงจัดการกับจิตกับใจของเรา ให้มันมีความสุขให้มันมีความสงบความสุขนั้นจะเกิดขึ้นได้จากความสงบ ทีนี้ทำยังไงจิตใจจึงสงบจิตใจจึงจะพบความสุข เราเกิดมาในโลกนี้เราปรารถนาอะไร ลองถามใจตนเองดู พอเราแก่เข้าแก่เข้าเราจะรู้จัก อายุมากเข้ายิ่งจะรู้จักว่าสิ่งที่เราปรารถนาดิ้นรนยื้อแย่งแสวงหาทรัพย์ยศไมตรีจิตมิตรภาพลูกหลานทั้งปวง พอแก่พอเฒ่าเข้ามาแล้วรู้ว่าสิ่งเหล่านั้น ไม่ได้ช่วยให้เรามีความสุขที่แท้จริง ไม่กี่วันเราจะโบกมืออำลาญาติมิตรดวงอาทิตย์ทั้งลูกทั้งหลานทั้งคนรักทั้งคนชัง ตายจากกันไป มีเงินคำทั่วทั้งแผ่นดินไม่สามารถซื้อเอาไว้ได้ ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองช่วยหายใจให้ไม่ได้ แม้หมอจะเปลี่ยนหัวใจให้มันก็ถึงเวลาจะต้องตายจากไป เพราะเหตุนั้น สิ่งที่เราปรารถนาจริงๆคืออะไร ความสุขที่แท้จริงนั้นมันอยู่ตรงไหน มันอยู่ที่ความสงบ ความสงบอยู่ตรงไหนอยู่ที่จิตใจ ทำอย่างไรจะทำความสงบให้เกิดขึ้นได้ในจิตใจ เราได้ทำประโยชน์ตนก็ทำมาแล้ว ประโยชน์อะไรที่มันจะทำให้มีความสุขได้ พระพุทธเจ้าท่านกล่าวว่าอัตตัตถังวาปรัตถังวาอุปยัตถังวา ประโยชน์ตนก็ดีประโยชน์ผู้อื่นก็ดี ประโยชน์ของทั้งตนเองทั้งผู้อื่นก็ดี เมื่อบุคคลมองเห็นอยู่ซึ่งประโยชน์ทั้งสามอย่างนี้ อละเมวะอปมาเทนะสัมปาเทตุง ก็ควรแท้นั้นเทียวที่จะยังประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่นประโยชน์สังคม ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท ประโยชน์อันจักได้ประโยชน์ตนที่ล้ำลึกคือความสงบก็ดี อยู่ที่ความไม่ประมาท ประโยชน์ลูกหลานบ้านเมืองประโยชน์สังคมก็อยู่ที่ความไม่ประมาท คุณงามความดีทั้งหลาย จักรวมลงอยู่ในความไม่ประมาท ความไม่ประมาทนั้นเป็นมารดาแห่งกัลยาณธรรม เป็นมารดาแห่งคุณงามความดีทั้งหลาย พระพุทธเจ้าท่านกล่าวว่ารอยเท้าสัตว์บกในโลกนี้ รวมได้อยู่ในรอยเท้าช้าง จะใหญ่โตแค่ไหนก็เหยียบลงไปในรอยเท้าช้างได้เพราะช้างมันใหญ่กว่า คุณงามความดีกุศลธรรมทั้งหลาย จักรวมลงอยู่ในความไม่ประมาท ถ้าผู้ใดไม่ประมาทเสียแล้วบุคคลนั้นจะยังประโยชน์ตนให้เกิดขึ้นได้ ถ้าประมาทในตอนหนุ่ม ก็จงตั้งใจใหม่ในตอนที่วัยกลางคน ถ้าวัยกลางคนยังประมาทก็จงถือเอาประโยชน์ให้ได้ด้วยความไม่ประมาทในวัยสุดท้าย เรียกว่าปัจฉิมวัย เมื่อไม่ประมาทแล้วเราก็จะยังประโยชน์ให้เกิดขึ้น เดี๋ยวนี้ประมาทเหลือเกินปีหนึ่งจึงจะถือว่าเป็นปีใหม่ ในทางศาสนานั้นท่านไม่ให้เราหลงไหลถึงขนาดนั้น วันคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่ ส่วนวันเดือนปีที่เคลื่อนคอยนั้นให้เข้าใจว่าแม้จะใหม่เท่าไหร่อายุก็เก่าไป อัจจยันติอโหรตาชีวิตังอุปรุชติ วันคืนเคลื่อนคล้อยชีวิตก็น้อยเข้าไปทุกที อัจเชวกิจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว คุณงามความดีเป็นสิ่งที่จะต้องกระทำในวันนี้ เพราะเราไม่สามารถจะรู้ได้ความตายจะมาถึงเราแม้ในวันพรุ่งนี้ นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนมัจจุนา ไม่มีใครสามารถจะพัดเพียนกับพญามัจจุราชซึ่งมีเสนามากได้ วันนี้เราเห็นหน้ากันอยู่แต่ไม่มีใครรับประกันได้ว่าพรุ่งนี้จะมีชีวิตอยู่หรือไม่ เพราะฉะนั้นการไม่ประมาทนี่มันจะถือเอาประโยชน์ได้ตลอด พระพุทธเจ้าท่านเคยพูดกรรมฐาน ดูก่อนภิกษุทั้งหลายกรรมฐานมีอยู่สองชนิด สองชนิดนะ มันมีถึง 88,000 ก็ตามแต่รวมแล้วมีอยู่สองอัน หนึ่งสัพพทิกะกรรมฐาน กรรมฐานที่ทำได้ตลอดไป ทุกคนไม่ว่านักบวชไม่ว่าชาวบ้านไม่ว่าคนหนุ่มไม่ว่าคนแก่ สอง ปริหานิยกรรมฐาน กรรมฐานที่จะต้องบริหาร อาจจะไม่เหมาะกับชาวบ้านแต่เหมาะกับนักบวชอาจจะเหมาะกับคนหนึ่งไม่เหมาะกับคนหนึ่ง แต่กรรมฐานที่จะต้องทำตลอดเหมาะกับทุกคน ทั้งนักบวชทั้งชาวบ้านทั้งคนแก่ทั้งคนเฒ่าทั้งคนหนุ่มทั้งคนไข้ แม้คนใกล้จะตาย มรณานุสติ กรรมฐาน คือกรรมฐานที่ตั้งจิตระลึกถึงความตายอยู่ตลอด นักบวชก็ตายเป็น คนแก่คนเฒ่าคนหนุ่มคนสาวบางคนตายมาตั้งแต่ในท้อง ดังที่กล่าวว่าเจ้าของบ้านไม่มีลูก ลูกตายมาตั้งแต่ในท้องลองคิดดูสิ เจ้าของบ้านจนแก่จนเฒ่าผู้เป็นพ่อเป็นแม่ยังไม่ตายแต่ลูกตายมาแล้วตั้งแต่ในท้อง ทำไมเราจะต้องไปประมาทปีหนึ่ง365วันนั้นมันไกลเกินไป คิดทุกวัน ก่อนจะหลับจะนอนสอนตนเอง วันนี้เราได้ทำอะไร ทำอะไรบ้างเป็นคุณงามความดีพอจะได้เป็นอุปนิสัยปัจจัย ทำอะไรบ้างเป็นความชั่วเบียดเบียนตนเองผู้อื่นด้วยกายด้วยวาจาใจ ถ้าเห็นความชั่วของตนเองก็ตั้งอกตั้งใจใหม่เสียวันหลังวันหน้าจะไม่ทำอีกเราจะกระทำแต่สิ่งที่ดีที่งาม ตื่นมาสวดคาถาดีใส่น้ำกินล้างหน้า พระพุทธเจ้าว่าคาถาดี สั้นติเกมรณังไมหังหินาภาโววินาสติ เป่าลงไปในน้ำกินเข้าไปล้างหน้าเข้าไปทุกเช้า คาถาดีท่านว่าอย่างนี้เป็นคาถาให้เป็นผู้แจ่มใสเบิกบานอยู่ใกล้พระรัตนตรัย ถ้าพูดภาษาบาลีมันจำไม่ได้สั้นติเกมรณังไมหังหินาภาโววินาสติ ก็เอาภาษาไทย ความแปลมัน สั้นติเกมรณังไมหัง แปลว่าโอ้ความตายใกล้เรามาอีกแล้วเนาะ หินาภาโววินาสติความพัดภาคจากลูกจากผัวจากเมียจากทรัพย์สมบัติเข้าของจะมาถึงเราในไม่ช้านี้ เราจะไม่ได้เมาเดี๋ยวนี้พากันเมาเหลือเกิน เมาเหล้าเมายายังไม่พอเมาชีวิตปิดสิ้นจนลืมตาย ทำบ้านทำช่องหลังใหญ่ๆเป็นแสนเป็นหลายแสนบาทบางคนปานเพิ่นสิอยู่500 ปีจึงสิตายจากมัน เป็นหนี้เป็นสินยืมเงินยืมทองมาสร้างบ้านอาตมาไปเทศเมืองอุบล บ้านหลังหนึ่งอยู่ใกล้ๆว่าโอ้ยหลังใหญ่ อาตมาปรารภว่าคงจะหลายแสน เขาบอกว่าหมดไป400,000 บาท ปีหน้าจะขึ้นบ้านใหม่จะนิมนต์ท่านอาจารย์สมภพมาเทศ อาตมาว่าแมนบ่แล้วสิอยู่ได้หอดมือขึ้นบ้านใหม่บ่ เฮ็ดดีปานที่อยู่หอด500 ปีจักว่าสิตายก่อนบ้านใหม่ก็บ่จักบางทีอาจารย์สมภพตายก่อนบ่ได้มาเทศก็ได้ วันหลังอาตมาไปศพตั้งอยู่ในบ้านหลังใหม่ยังไม่ได้ขึ้นบ้านเลย มาตายแล้วพระท่านเจ้าของบ้านนั่นเห็นไหมล่ะ ประมาทไม่ได้นะชีวิตเนี่ย พระพุทธเจ้าว่าไม่มีใครสามารถพัดเพียรต่อพญามัจจุราชซึ่งมีเสนามากได้ เราจะต้องตั้งใจทุกวันปีหนึ่งมัน365 วันมันนานโพดมันดนเกินไป เอามันทุกวันตื่นมาสันติเกมรณังไมหังหินาภาโววินาสติ จมมันเสกมัน อาตมาเนี่ยตั้งใจไว้ดีนะ เดี๋ยวนี้ตั้งใจไว้เรียบร้อยตั้งใจตาย ปีกายนี่140,000 กว่ากิโลเมตร ในหน้าปัดรถที่วิ่งที่เที่ยวไปเทศตรงโน้นเทศตรงนี้ 140,000 กิโลเมตรคิดว่าเรานี่มีอัตราเสี่ยงต่อความตายสูงมากอาจจะไปคว่ำอาจจะไปชนกันตายตรงไหนไม่ทราบ บอกพระบอกเณรไว้ดีๆฟืนที่วัดเยอะแยะ ไม่ต้องเก็บไว้นานๆตายแล้วเผาโลดสวดมาติกาบังสกุลกันได้เบิดแล้วอย่าให้ชาวบ้านมายุ่งยากลำบากนำบอกไว้อย่างนี้เทศไว้ในเทปอัดไว้พร้อมตายแล้วเผาไวๆเด้ออย่าให้ไทบ้านยากนำ ดนๆตั้งท่าไว้แล้ว แล้วก็ดีใจ เรานี้ได้เตรียมตัวไว้ก่อนตาย เหมือนเตรียมกายไว้ก่อนแต่งเหมือนเตรียมน้ำไว้ก่อนแล้งเหมือนเตรียมแบงค์ไว้ก่อนไปเหมือนเตรียมใจให้พร้อมก่อนที่จะพบ เผชิญหน้ากับความพัดพรากกับความสูญเสียกับความแตกสลายทำลายไป ลูกตายเสียเมียตายจากพัดพรากจากผัววันใดไม่รู้ถ้าเราตั้งใจไว้อย่างนี้มันจะไม่ร้องไห้ มันจะเห็นสิ่งทั้งหลายตามเป็นจริงโอ้มันจะเห็นพุทโธ คนโบราณเมื่อตกทุกข์ได้ยากว่าพุทโธ ว่าสัตว์ พุทโธไปว่าหูจักแล้วตื่นแล้วข่อยบ่ไปจากเจ้าเจ้าสิไปจากข่อย เดี๋ยวนี้มันบ่มีพุทธมันมีแต่โธเอ้ยทำไมจึงต้องเป็นเราพังไห้รอด อุกอังสังกญาโธเอ้ย มันไม่มีพุทธะไม่มีพุทโธไม่มีธรรมะในจิตในใจ เมื่อปีที่แล้วก่อนที่จะล่วงมาปีก่อนนู่นไม่ใช่ปีนี้ อาตมาสมาทานศีลอดรอมฎอน เหมือนพวกนักบวชในศาสนาอิสลาม เข้าพรรษา1 เดือนแรกฉันอาหารมังสวิรัติ เดือนที่2ลองฉันทุกอย่าง เดือนที่3บอกกินหัวมันเลยจากแนวกินแต่น้ำ อะไรจะเกิดขึ้นศึกษาใจ ไปได้ถึงวันที่18ไม่ได้ฉันอะไรนั่งไปมันดึกมันก็ง่วง ก็เลยปล่อยให้มันหลับนั่งหลับไป ฝันแปลกประหลาดนำมาเล่าให้ท่านฟัง ฝันเห็นคนตัวใหญ่ๆเท่ากับถังน้ำฝอสามนะ ตัวดำๆมายืนอยู่ต่อหน้าหิ้วหัวคนมาเป็นพวง หัวคนเลือดสดๆหยาดมาก็มี บางหัวก็หน้าซีดๆบางหัวก็แห้ง อาตมาก็ไม่กลัวหรอกก็มองดูมันมายืนอยู่ใกล้ๆบางหัวในเลือดหยาดมาจ้ะ ก็มองดูนึกถึงคำสวดว่านะหิโนสังคลันเตนะมหาเสเนนมัจจุนา เราไม่สามารถจะพัดเพี้ยนกับพญามัจจุราชซึ่งมีเสนามากได้ โอ้นี่คงจะเป็นเสนาของพญามัจจุราช ไปกำหัวผู้ใดมาเนาะมาหลายแท่เนาะเป็นพ่วง ดูไปดูมาข้างหนึ่งเห็นหัวบ้านแพทย์สองหัว หัวไทยบ้านแพทย์หัวแห้งๆหัวเถ่าจันเทียง กับหัวตะแก้วขี้เหล้าตะแก้วหวานดีขานดีกินแต่เหล่าวัดบ่เขาพระเจ้าบนกตายไปแล้ว7-8 ปี ไม่รู้ยังไงเอาหัวมาให้อาตมาดู อีกนอกนั้นจะเป็นหัวไทยบ้านใดเนี่ย อาจจะเป็นหัวไทยบ้านกูจิกเฮานี่ก็ได้กำเป็นพวงไปนำกัน โอ้ตายตั้งนานแล้วก็เอามาให้ดู หลังจากนั้นก็มองไปที่ทางซ้าย ก็เป็นพวง ไปเห็นอีกสองหัวเป็นของชาวบ้านแพทย์ แต่หัวไม่ตายนะเป็นหัวคนเป็นๆหัวนางทองสีน้องกำนันฟั่นที่ตายไปแล้ว แล้วก็หัวลูกเขยไม่ออกจอ ยังไม่ตายสองคนยังไม่ตาย นอกนั้นก็เป็นหัวชาวบ้านอื่นปนมา อาตมาก็ดูอยู่ หลังจากนั้น คนหนึ่งมามือเปล่าๆไม่ได้กำหัวคนมา มากราบ แล้วบอกอาจารย์ นิมนต์พระในวัดเนี่ยให้อยู่นะอย่าให้หนีจากวัด อาตมาว่าทำไม ไปให้บุญมาติกาพระวัดบ้าน เจ้าอาวาสวัดบ้านหมดบุญแล้ว ไม่ หมดบุญก็คือตายตัวนี้ ผมมาเอาว่าอย่างเนี้ยหัวเขาใหญ่ดำ อาตมาก็บอกว่าอย่าเอาเขาไปนะ พระวัดบ้านนั้นท่านพาชาวบ้านทำกำแพงท่านยังทำบุญอยู่จะว่าบทมุนอย่างไร อย่าเอาท่านไปนะขอร้องเอาไว้ มันก็มองดูหน้ากันคนนั้นก็จูงคนนั้นก็หิ้วหัวเป็นพวงไป หลังจากนั้นคนที่นิมนต์อาตมาเนี่ย เขาก็นิมนต์เอกอาตมาบอกว่า ขอร้องอย่าเอาท่านไปนะ เอาท่านไว้ท่านกำลังพาชาวบ้านทำกำแพง คนที่หิ้วหัวนี่มันก็ บอก มันเรียกคนนั้นมา คนนั้นก็กราบอาตมาแล้วก็ลุกไปไม่พูดอาตมาก็บอกว่าอย่าเอาไปนะตะโกนตามหลังขอร้องไว้อย่าเอาท่านไป มันก็หัวเราะเฮ้อไป พอสว่างมาอาตมาก็สงสัย โยมมาทำบุญตอนเช้าอาตมาก็ลงไปถาม หาหัวสองคนที่ยังไม่ตาย ถามว่าคนนั้นอยู่อย่างไรคนนี้อยู่อย่างไร โยมก็บอกว่าโอ้ยมันไข้ตัว อีทองสีนี่ไข้หนัก เอามาจากโรงพยาบาลแล้วไม่รู้จะรอดหรือไม่รอด แต่อาตมาเห็นหิ้วหัวไปแล้ว แล้วก็ถามหาฝ่ายชายก็บอกว่าเป็นไข้เหมือนกัน พอตกตอนเย็นมาก็ได้ยินเสียงปืน แล้วก็ได้ยินเสียงธรณีกันแสง พอสักพักหนึ่งก็เห็นเขา เอารถสามล้อมานิมนต์พระ อีทองสีตายแล้ว อาตมาคิดว่าต้องตาย แล้วพอถึงวันรุ่งขึ้นวันใหม่ฝ่ายชายก็ตาย นี่จะว่ามีหรือไม่มี พญามัจจุราชนั้นผัดเพี้ยนไม่ได้ ทีนี้ในตอนเช้าวันนั้นอาตมาก็สั่งชาวบ้านเข้าไปบอกพระวัดบ้านมาหาเจ้าอาวาสที่อยู่ที่วัด บอกมาให้ได้นะก็ท่านก็มา อาตมาก็ถามว่าอยู่จังไหนคู่มือเนี่ยทำวัดสวดมนต์บอพาพระบวชใหม่ทำวัดสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนาหรือไม่ ท่านบอกว่าไม่ได้ทำ ทำไมจึงไม่ทำโอ้ยเขาบวชชั่วคราวอีกหน่อยเขาก็จะสึกไปสอนไปก็เหนื่อย อาตมาบอกว่าเขาบวชวันเดียวก็พาเขาทำให้เขาได้บุญได้กุศล เขามาบวชแล้วอย่าทิ้งอย่าขว้างช่วยเขา15 วันนี่พาเขาฝึกหัดเจริญสมาธิภาวนาทำวัดสวดมนต์ ขี้ข้านว่าซั่น เจ้าของเดเหตุอยู่บ่บ่ว่าซั่น ทำวัดก็ไม่ได้ทำสวดมนต์ก็ไม่ทำตอนเย็นตอนเช้า สมาธิก็ไม่ได้ทำไม่เหมือนอยู่วัดป่า อาตมาบอกอย่าทำอย่างนั้นสิอยู่ไหนก็ตามเจริญสมาธิภาวนาแผ่จิตเมตตาหลังจากนั้นก็ทำวัดสวดมนต์บ่ฝันยังบอกคู่มือเนี่ย อาตมาก็ถาม โอ้ยเพิ่นว่า ฝันเป็นตาย้านขนาดเมื่อคืนนี่ใกล้สิแจ้งว่าซั่น ฝันเห็นคนตัวปากไงดำๆหาวถังน้ำเนี่ยมุดดินขึ้นมาไล่จับผมว่าซั่น ผมวิ่งหนีสุดเหยียดมันจับแล้วมันวางแล้วมันก็หัวเราะเฮ้อเฮ้อเฮ้อโว้ยย่านเด้ว่าซั่น อาตมาบอกเนี่ยจึงสั่งมา เพราะเรื่องนี้ ผมก็ฝันเห็นอย่างนั้นอย่างนั้นผมขอไว้นะต่อไปจะนอนเฉยๆเจริญสมาธิภาวนาทำวัดสวดมนต์ไหนข้าสันตายเด้ โว้ยเอาจบเจือกันดอกใบบาทนี่ว่าสันพันว่า หลังจากนั้นทุกวันนี้ทำวัดสวดมนต์ไม่ขาดแม้ทุกวันนี้เอาเด็กเอาเล็กชาวบ้านไปช่วยยังบ่ตายหัน อันนี้เล่าให้ฟังเพราะเหตุนั้นเราอย่าได้พากันประมาทอย่าได้พากันเมา เมาตัวลืมตาย เมากายลืมแก่ เดี๋ยวนี้มีโอกาสเมามากเท่าวันใดก็ยังเมา อยู่หันแล้วแวนหน่อยกระจกหน่อยติดทงไปละนั่งไปก็แยงเอียงซ้ายเอียงขวาทาหันป้ายนี่อยู่ตรงนั้นนะ แนวมันดำก็ยอมให้มันขาวเถียงธรรมชาติแย่งธรรมชาติป้นธรรมชาติสิเป็นนางพุทธดีอยู่เรื่อยเอามาทา ทาแล้วผัดไปล้างทิมยำมือเลงมือไม่มาผัดซื้อมาทาอีกว้ายไปจะล้างทิมให้ยังก็มันดีก็ดอกก็เดียวฟ้าแต่ก็ทาอืดอืดตื้มไปเรื่อยด้วย นี่มันคืออะไร สิ่งต่างๆเหล่านี้เราเมา เมาตัวก็ลืมตาย เมากายลืมแก่ เมาผัวเมาเมียลืมพ่อลืมแม่ เมาสุราเมายาฝิ่นเมาสิ่งเหล่านี้ลืมบาปลืมบุญลืมนรกลืมสวรรค์ เมาอำนาจล้างโลกแหลกสลายปีใหม่ทีก็มาทำให้มันส่างเมาไม่ใช่มาเพิ่มเมา เมาลูกเมาผัวเมาเมียเมาทรัพย์สมบัติจงรู้จักเงื่อนไขของชีวิตว่าเราจะต้องตาย ก่อนจะนอนเทศในเจ้าของฟัง เราจะต้องตายพัดพรากจากของรักของเจริญใจ เรามีกรรมเป็นของของตนเราทำดีจะได้ดีทำชั่วจะได้ชั่ววันนี้เราทำอะไรดีๆบ้างหรือยัง ดีนอกไปทำบุญทำทานทำบุญตักบาตร ดีในไม่ต้องเสียเงินสักบาทเจริญสมาธิภาวนาก่อนหลับก่อนนอน นั่งสมาธิไม่ได้นอนสมาธิ นอนก็ได้สมาธิ เอาหมอนมาใส่วางมือลงราบๆทำปอดให้มันสบายๆมีสติกำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกทำเล่นทำหัวไปทุกวันทุกวัน วันหนึ่งท่านจะเห็น ทำบ่อยๆจะเห็นมันหลับ เดี๋ยวนี้นั่งสำลาบบ่เมื่อนี่เจ้าของหลับหัน จักหลักหลับย่ามเลยว่า ตื่นขึ้นมาจึงหูจักว่ามันตื่นตอนหลับไม่เคยมีใครรู้จัก เชื่อไหมว่าถ้าเรามีสติดีๆเราจะเห็นมันหลับ หลับกับตื่นหลุดออกจากกัน ถ้าวันใดเราเห็นความหลับหลุดออกไปจากความตื่น เมื่อนั้นเราจะรู้จักความตาย ตายกับเป็นนี่ก็เหมือนกันกับหลับกับตื่นวันนั้นท่านจะไม่กลัวตาย และท่านจะยินดีต้อนรับความตายแสดงว่าท่านมีกรรมฐาน วันตนเองจะตายถ้าท่านเคยเห็นการหลับกับตื่นแยกจากกัน ท่านจะนอนดูตนเองตายเหมือนดูคนอื่นตาย เหมือนดูตนเองนอนหลับ การรู้จักการหลับและตื่นแยกจากกันจะทำให้ผู้นั้นคุ้นเคยกับความตาย และจะไม่กลัวต่อความตายไม่มีโอกาสที่จะไหลตาย บุคคลที่ฝึกตนเองเป็นประจำอยู่จนเห็นการหลับการตื่นทุกเมื่ออย่างนี้เข้า ผู้นั้นถึงเวลาตายจะสบายสบาย ใครมาเนี่ยจะไม่กลัวตายถ้าเป็นพระสงฆ์องค์เจ้าจะบอกลูกศิษย์ลูกหาออกไป อย่ามารบกวน จะนอนดูตนเองตายจะนอนดูตนเองไข้ บ่ต้องเสียเงินยากบ่ได้ย่านพอบาทเลยเรื่องตายบ่ได้ซื้อ จะนอนดูอันนี้ปสิตายให้เพราะว่าสั้นทอดเขาขันอยู่ดีมีแห้งพักกันเมาสักโยงคงบังลืมเป็นลืมตายขันเห็นคนอื่นตายผัดย่านผีหลอกเขาสั้นทอดเขาก็เห็นงัวควายตายผัดสั้นทอดเขาย่านบ่ได้กินโซกเล็กซอยแซมจักแนวไหนนี่แสดงว่ายังไม่รู้จักตายประมาทจนลืมตายคนแก่คนเฒ่าเนี่ยควรจะศึกษาเรื่องความสงบ ตอนเย็นก่อนจะหลับจะนอนนอนหลายบ่ได้ดอกผู้เฒ่าเนี่ยนอนคราวเดียวมันตื่นตื่นมากุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กอย่ากุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กดูสมาธิภาวนาดูลมหายใจเข้าหายใจออกหัดให้มันติด เมื่อมันติดแล้วเวลานอนนอนดู จะเห็นเวลามันหลุดจากกัน ถึงจุดหนึ่งที่มันหลุดถ้าท่านเห็นเวลาหลับกับตื่นหลุดจากกัน ถ้าหลุดออกมามีสมาธิมากจิตมันอ่อนลงอ่อนลงสติอ่อนลง มันจะหลับเนี่ยมันจะหลุดปั๊บไปตอนนั้นมันมีสติตื่นถ้าท่านน้อมจิตท่านจะปุ๊ด จะเห็นตัวเองออกไป จะเห็นกายนอนอยู่นี่จะเห็นจิตเดินรอบบ้านตนเองออกใหม่ๆนี่ตกใจย่านตาย ย่านมันไปแล้วบอมามันก็กลับคืนมา แต่ดูอีกถ้าเห็นอีก2 ครั้ง3 ครั้ง4 ครั้งทีนี้จิตนี้จะท่องเที่ยวไปไกลๆตรงนี้ฉลาดนี่มีสมาธิมาก แต่ถ้ามีสติเห็นมันหลุดปุ๊บปล่อยให้มันหลับไปอย่างนี้ก็เรียกว่าหลับอย่างสบาย แต่ถ้ามีสมาธิมีสติพอดีกันสามารถน้อมจิตไปตนเองอยากล่องลอยไป หนักๆเข้าก็จะชำนาญเรียกว่ามโนมยิทธิมโนแปลว่าใจมยะนำมาอิทธิความสำเร็จมโนมยะอิทธิ ต่อกันเข้าไปว่านำมาซึ่งความสำเร็จทางใจ ตนเองนอนอยู่นี่จิตใจอาจจะไปดูลูกดูหลานดูนรกดูสวรรค์ดูอะไรต่ออะไรไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดเลยเป็นได้ทุกคนถ้าสามารถฝึกทำทีละเล็กทีละน้อยบางคนเป็นเอาง่ายๆ ไม่เลือกพระเลือกโยมถ้าอย่างนี้เราก็จะฉลาดว่าบัดนี้คนเด้อคันกูตายกูก็สิไปคือยามกูหลุดออกไปเนี่ย ถึงเวลาตายจะตายอย่างสง่าผ่าเผยตายแสบแสบตายอย่างมีสติสัมปชัญญะตายอย่างมีศิลปะในการตาย อันนี้เวลาสิตายเอิ่นหาลูกเอิ่นหาหลานกะวนกะวายดิ้นรนคิดหาบุญกะบ่มีมีแต่บาปเลยตกนรกไปตั้งแต่ยังไม่ตาย เพราะเหตุนั้นความสงบนี้เป็นบาทฐานของทุกสิ่งทุกอย่างชีวิตนี้ก็ดีชีวิตหน้าก็ดี ก่อนที่จะจบธรรมนิกฐานนี้ก็ขอพร คือความสงบระงับแห่งจิตแห่งใจ จงได้สัมผัสสู่จิตใจของท่าน ขอให้จิตใจของท่านได้สัมผัสความสงบอันล้ำลึกของจิตของใจ ฝึกเช้าฝึกเย็นจะพบจะเห็นเมื่อนั้นท่านจะได้พรอันประเสริฐประเสริฐกว่าอายุ ประเสริฐกว่าวันนะ ประเสริฐกว่าความสุขใดๆเพราะสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไปไม่มีสุดท้ายนี้พระสงฆ์องค์เจ้าก็คงจะต้องให้พรอนุโมทนาคาถา เป็นภาคภาษาบาลีคณะสาธยายท่านมีน้ำมีท่าก็เตรียมตรวจซะพระท่านจะได้ให้พรพร้อมกัน